สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ในคลิปนี้จะมาพูดถึง การเตรียมความพร้อมก่อนสอบ V–NET ประจำปีการศึกษา 2564 ในระดับ ปวช.3 สำหรับนักเรียนที่จะสำเร็จการศึกษาในภาคเรียนนี้ นะครับ โดยเฉพาะนักเรียน ปวช.3 ที่สมัคร เข้าร่วมการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านอาชีวศึกษา หรือที่เรียกว่า V–NET นะครับ จะต้องเข้ารับการทดสอบในวันที่ 5 วันที่ 6 มีนาคม 2565 นี้ ซึ่งตรงกับวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ จะมีเนื้อหาสาระความรู้ที่เราต้องเตรียมตัวก่อนที่จะเข้าห้องสอบ อยู่หลายสมรรถนะด้วยกัน หนึ่งในสมรรถนะที่ต้องสอบ ก็จะเป็นสมรรถนะที่จะบรรยายให้ฟังในวันนี้ก่อนนะครับ โดยจะเป็นการนำเสนอในส่วนของ หัวข้อ หรือสมรรถนะย่อยๆ ที่เป็นหัวข้อสำคัญที่เราต้องไปอ่านหนังสือเตรียมตัว เพื่อเอาความรู้เหล่านั้น เข้าไปใช้ในการตอบคำถามในห้องสอบนะครับ หัวข้อนั้นนะครับก็จะมีชื่อว่าสมรรถนะเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับ เป็นภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า Digital Literacy นะครับ หรือถ้าเป็นศัพท์ทั่วๆไปที่รู้จักกันก็เป็นการรู้เท่าทันเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับ ประมาณนี้ แต่ว่าในส่วนของ การกำหนดหลักสูตรในการสอบ V–NET นะครับ มันจะเป็นหัวข้อที่มีชื่อว่าสมรรถนะเทคโนโลยีดิจิทัล แล้วก็จะมีหัวข้ออื่นๆนะครับ การตัดสินใจหัวข้อการคิดเชิงอะไรโอ้เยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าในส่วนของที่ครูรับผิดชอบนะครับ ก็จะเป็น สมรรถนะนี้โดยตรงนะครับ ดังนั้นวันนี้ ยังไม่เจาะลึกเนื้อหากันนะครับ แต่จะมาบอกว่ามันมีหัวข้อสำคัญอะไรบ้างที่เราต้องไปดู เพื่อ จะได้เตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่จะเข้าไปในสนามสอบจริงๆนะครับ การสอบในปีนี้จะเป็นการสอบผ่านระบบดิจิทัลนะครับ เป็นระบบ โปรแกรมบนเว็บนะครับ เป็นเว็บแอปพลิเคชัน เป็นระบบสอบบนเครื่องคอมพิวเตอร์ผ่านระบบออนไลน์นะครับ ก็จะง่ายกว่าปีก่อนๆ ตรงที่ว่าไม่ต้องไปนั่งฝนนะครับ เราสามารถที่จะอ่าน คำถามแล้วก็ตอบผ่านระบบ อินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ ดังนั้นกระบวนการมันก็จะไม่ยุ่งยากเหมือนแต่ก่อนนะครับ ความรู้ที่เราต้องเอามาใช้ในการสอบนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะมาจากหนังสือเรียน อยู่หนึ่งวิชานะครับ ที่จะมีเนื้อหาเยอะมากนะครับ ก็คือในรายวิชาคอมพิวเตอร์และสารสนเทศเพื่องานอาชีพนะครับ ครูคิดว่านักเรียนทุกคนน่าจะเคย เรียนวิชานี้มาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นปี1เทอม1หรือเทอม2หรือปี2เทอม1นะครับก็แล้วแต่ว่าแผนกเขาจัด รายวิชานี้ให้เรียนในปีไหนนะครับแต่เชื่อว่าทุกคนต้องได้เรียนวิชานี้อย่างแน่นอน นะครับความรู้ต่างๆที่อยู่ในสมรรถนะนี้นะครับเนี่ยมันจะมาจาก วิชานี้แหละครับคอมพิวเตอร์และสารสนเทศเพื่องานอาชีพ ก็มีหนังสือจากหลายๆสำนักนะครับที่ทำขึ้นมานะครับ บางคนก็ได้เรียนกับสำนักของ อีกสำนักหนึ่งบางคนก็อีกสำนักหนึ่งนะครับแต่เชื่อว่าความรู้ของแต่ละสำนักก็น่าจะใกล้เคียงกันนะครับ นะฉะนั้น ถ้าไม่มีเนื้อหาในการอ่านแต่อยากจะอ่านก่อนก็ไปเอาหนังสือเล่มเก่าๆพวกนี้ครับเอามาอ่านนะครับหรือถ้าไม่อยากอ่านกับหนังสือก็ไปค้นหาความรู้จากอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ก็จะมีข้อมูลให้อ่านแล้วก็มีความทันสมัยด้วยแต่ ต้องเป็นเว็บไซต์ที่มันมีความน่าเชื่อถือนิดหนึ่งนะครับ หรือจะฟังจาก YouTube ก็ได้ นะ สำหรับ สมรรถนะย่อยนะครับหรือว่าหัวข้อย่อยๆที่จะ เป็นหัวข้อที่เราไปอ่านเนื้อหานะครับมาใช้ในการสอบเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด18สมรรถนะย่อยนะครับหรือ18หัวข้อ ข้อสอบที่จะใช้ในการสอบรู้สึกจะมีประมาณ130กว่าข้อนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับในสมรรถนะเนี้ยมันจะมีอยู่ประมาณสัก30กว่าข้อนะครับ ที่เขาแบ่งเปอร์เซ็นต์มาให้นะครับ แล้วก็มีหัวข้อที่จะใช้ในการออกข้อสอบนะครับตามนี้เลย นะ ดังนั้นเรามาดูในหัวข้อที่ 1 กันก่อนนะครับ การใช้งานฮาร์ดแวร์นะครับ หัวข้อนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าเรียนในรายวิชา คอมพิวเตอร์และสารสนเทศเพื่องานอาชีพเนี่ยมันก็จะมีอยู่ในบทแรกๆนะครับที่จะแนะนำว่า คอมพิวเตอร์นั้นประกอบไปด้วยองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ แต่มันจะเจาะลึกในส่วนของฮาร์ดแวร์นะครับฮาร์ดแวร์คืออุปกรณ์ ก็จะมีพวกอุปกรณ์นำเข้าประมวลผลอุปกรณ์หน่วยความจำแล้วก็อุปกรณ์แสดงผลพวกนี้ นะครับ นั้นคำว่าฮาร์ดแวร์คืออุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับก็ไปอ่านเนื้อหาตรงนี้ก่อนได้ นะ จะยังไม่พูดถึงรายละเอียดทั้งหมดนะครับจะมาแนะนำหัวข้อเฉยๆให้เราเข้าใจว่าแต่ละหัวข้อมันคืออะไรนะครับ หัวข้อที่2ครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้งานระบบปฏิบัติการ แน่นอนนะครับ มันจะเป็น เนื้อหาเกี่ยวกับระบบปฏิบัติการ ระบบปฏิบัติการก็คือตัว OS นะครับ ถ้าเป็นระบบปฏิบัติการบนคอมพิวเตอร์เนี่ยที่เรารู้จักก็จะมีระบบปฏิบัติการ Windows นะครับ ถ้าเป็นฝั่งของเครื่องคอมพิวเตอร์ของ Apple ก็จะเป็น Mac นะครับ หรือว่า OS X พวกนี้ ถ้าเป็นระบบปฏิบัติการบนมือถือหรือแท็บเล็ตเนี่ย ถ้า ใช้เครื่อง ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android นะครับ ก็อย่างเช่นพวก Samsung Realme Vivo อะไรพวกนี้ครับ คือเวลาที่เราซื้อโทรศัพท์มาเนี่ยมันจะมีการบอก ระบบปฏิบัติการด้วยนะครับ เป็น Android ส่วนจะเป็นรุ่นเวอร์ชันไหนก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งข้อมูลมันลึกมาก แต่ให้รู้ว่า ถ้ามันเป็นเครื่อง สมาร์ทโฟนหรือโทรศัพท์ของเราเนี่ยมันใช้ระบบปฏิบัติการอะไรนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ รู้สึกหลายคนจะชอบก็คือตัว iPhone นะครับ iPhone เนี่ยจะใช้ระบบปฏิบัติการที่ชื่อว่า iOS นะครับ ปัจจุบันน่าจะเป็นเวอร์ชัน13 14 แล้วนะครับ นะ อย่างตัวครูเองนี่ไม่ได้ใช้แอป Apple ไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ iPhone พวกนี้ก็อาจจะไม่รู้ข้อมูลลึกสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวในส่วนของการเจาะลึกรายละเอียดก็จะไปเอาเนื้อหามาให้ เห็นภาพนะครับ ฉะนั้น ถ้าถามเกี่ยวกับระบบปฏิบัติการบนคอมพิวเตอร์ก็จะมีอยู่นะครับ ระบบปฏิบัติการ ของบนมือถือหรือแท็บเล็ตก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ หลายคนน่าจะเข้าใจหรือจำข้อมูลได้ดีนะครับ เดี๋ยวค่อยมาทวนกัน การจัดการข้อมูลนะครับ อันนี้มันจะเป็นเรื่องของการ เขาเรียกว่ากระบวนการในการจัดการข้อมูลหรือ ระดับของข้อมูลนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ bit byte field record พวกนี้ครับ ถ้าใครเรียนคอมพิวเตอร์แบบ จ้าจ๋าเลย อย่างเช่นคอมพิวเตอร์ธุรกิจหรือเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือเป็นเทคนิคคอมพวกนี้นะครับ จะอยู่ในรายวิชาที่เรียกว่าระบบฐานข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการจัดการข้อมูล แล้วรวมถึงการ จัดเก็บข้อมูลด้วยบางส่วนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน หัวข้อที่ 4 ครับ การสำรองข้อมูล การสำรองข้อมูลหมายถึงการเก็บข้อมูลนะครับ ข้อมูลบางอย่างเนี่ย เวลาที่เรามีอยู่เนี่ย เราก็ต้องมีที่เก็บนะครับ ส่วนเราจะเก็บมันไว้ที่ไหนเนี่ยก็เป็นเรื่องของเรา แล้วมันก็มีเทคโนโลยีหรือว่าอุปกรณ์พวกนี้ในการจัดเก็บข้อมูล เยอะพอสมควรนะครับ อย่างเช่นบางคนจะจัดเก็บไว้ ในฮาร์ดดิสก์บางคนจะจัดเก็บไว้ในแฟลชไดรฟ์บางคนจะจัดเก็บไว้บนระบบคลาวด์ที่เรียกว่า Google Drive หรือ จำชื่อไม่ได้นะครับ Google Drive OneDrive OneBox อะไรพวกนี้ครับเนี่ยจำชื่อไม่ได้นะลืมนะครับ หรือจะจัดเก็บข้อมูลแบบดั้งเดิมก็คือเป็นพวก CD ก็ได้หรือ Floppy Disk ก็ได้นะครับส่วน Floppy Disk เนี่ยเลิกใช้ไปนานแล้วนะครับไม่ค่อยมีใช้แล้ว นั่นเป็นเรื่องของการสำรองข้อมูลกับอุปกรณ์ต่างๆรวมถึง ขั้นตอนในการสำรองข้อมูลหรือโปรแกรมที่ช่วยในการสำรองก็มีนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูกัน หัวข้อที่5เนี่ยก็ต้องไปดูเกี่ยวกับการใช้งานอุปกรณ์เคลื่อนที่นะครับ คำว่าอุปกรณ์เคลื่อนที่ตรงนี้หมายถึงพวก อุปกรณ์คอมพิวเตอร์สมัยใหม่ เช่นสมาร์ทโฟนโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยครับก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เหมือนกันแต่มันสามารถที่จะ เคลื่อนที่ไปใช้งานตรงไหนก็ได้นะครับแท็บเล็ตนะครับแท็บเล็ตก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เคลื่อนที่เหมือนกัน อีกตัวหนึ่งที่มันเคลื่อนที่ได้อย่างชัดเจนแบบ เป็นที่นิยมมากนะครับในสมัยครูก็คือตัวแล็ปท็อปหรือว่าโน้ตบุ๊กนั่นเองนะครับ ดังนั้นไอ้3ตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวพระเอกหลักในหัวข้อที่5แล้วมันก็จะมีอุปกรณ์อื่นๆอีกที่เราเคยเห็นแต่ไม่เคยได้จับต้องอย่างเช่นพวก PDA นะครับ ไม่จำชื่อไม่ได้นะแต่เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับฉะนั้นคำว่าอุปกรณ์การใช้งานอุปกรณ์เคลื่อนที่ก็คือ คอมพิวเตอร์สมัยใหม่ที่มันใช้งานได้แล้วก็มันไม่จำเป็นจะต้องอยู่กับที่มันสามารถโยกไปใช้งานตรงนี้ได้ตรงนั้นได้นะครับ อย่างที่กล่าวมานะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกัน หัวข้อที่6ครับการใช้งาน Cloud Computing Cloud Computing หมายถึงว่า เป็นการใช้งานระบบคอมพิวเตอร์ ที่ไม่ใช่เครื่อง ที่อยู่ต่อหน้าเรานะครับ คือเราจะอาศัยการใช้งานประมวลผลของเครื่องคอมพิวเตอร์ต่างๆเนี่ยผ่านระบบออนไลน์นะครับ พูดแบบนี้มันยังไม่เห็นภาพชัดเจน มันเป็นเทคโนโลยีหนึ่งที่ เราไม่ใช่เจ้าของเครื่องคอมพิวเตอร์เองนะครับแต่เราใช้บริการเครื่องคอมพิวเตอร์ของเขาเนี่ย ใช้บริการทรัพยากรใช้บริการ ระบบหรือซอฟต์แวร์ต่างๆเนี่ยผ่านระบบออนไลน์ทั้งหมดเลยนะครับ มันก็จะมีความสะดวกในเรื่องของ ไม่ต้องไปลงทุนซื้อเครื่องจริงนะครับแค่เช่านะครับเช่าตัว พื้นที่ของเขาเช่าเครื่องของเขาแล้วก็ใช้งานผ่านระบบออนไลน์พวกนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดกันนะครับ 7. การใช้งานเว็บบราวเซอร์ หัวข้อที่7เนี่ย คำว่าเว็บบราวเซอร์ก็คือโปรแกรมที่เราใช้ในการเล่นอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับถ้าฝั่งของเครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะหรือเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เราใช้งานกันในห้องเรียนเนี่ยอย่างเช่น Microsoft Explorer พวกนี้ครับ Microsoft Internet Explorer Edge Google Chrome Firefox Opera รวมถึง Safari ที่ใช้งานบนเครื่องคอมพิวเตอร์ได้ แล้วมันก็จะมีโปรแกรมเว็บบราวเซอร์ ในโทรศัพท์มือถือ ในสมาร์ทโฟน ใน แท็บเล็ตด้วย นะครับ นั้นคำว่าเว็บบราวเซอร์คือโปรแกรมที่ใช้ในการเล่นอินเทอร์เน็ต เราจะต้องรู้จักพวกโปรแกรมเหล่านี้นะครับ ถ้าบนเครื่องคอมพิวเตอร์เขาจะเรียกว่าโปรแกรม แต่ถ้าบน สมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตเขาจะเรียกว่าแอปนะครับแอปเว็บแอปเบราว์เซอร์อะไรพวกนี้ครับ ก็มีอยู่เยอะมากมายนะครับ ข้อ 8 ครับ การสืบค้นข้อมูลอันนี้ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเรียกว่า Search Engine เราจะต้องรู้จักวิธีการค้นหาข้อมูลอย่างฉลาด อย่างอัจฉริยะ อย่างเข้าใจวิธีการค้นหานะครับ คือรู้จักวิธีการค้นหาข้อมูลที่มันเข้าถึงข้อมูลได้เร็ว แล้วก็เข้าถึงได้เจาะจง เข้าถึงได้ตามเป้าหมายที่เราต้องการ นะครับ ถ้ายกตัวอย่างของการใช้งาน Google เนี่ยนะครับ Google Search เนี่ยมันจะมีเทคนิคเยอะมากนะครับ อย่างเช่นถ้าต้องการค้นหาคำสองคำก็ต้องใช้สัญลักษณ์บวก ถ้าไม่ต้องการค้นหาคำนี้ แต่ต้องการค้นหาคำนี้ก็ต้องใช้สัญลักษณ์ลบอะไรประมาณนี้ รวมถึงการใช้เครื่องหมาย and โอ้เทคนิคมันเยอะครับ การสืบค้นข้อมูลจาก Google เนี่ยนะครับ ถ้าใครเรียนมาแล้วเอาไปใช้ จริงเนี่ยก็จะเกิดประโยชน์กับเรานะครับ รวมไปถึงการค้นหาข้อมูลที่ ตามรูปภาพก็มีนะครับ การค้นหาข้อมูลโดยกำหนด ขนาดของรูปภาพว่าต้องมีขนาดใหญ่ขนาดเล็กพวกนี้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการสืบค้นข้อมูล ถ้าเอาหลักๆเลยเนี่ยก็จะเป็นการสืบค้นข้อมูลจาก Google นะครับ แต่มันก็มีบริการสืบค้นข้อมูลเยอะเหมือนกัน อย่างเช่นของ Yahoo นะครับ ของ Microsoft ก็จะเป็น Bing นะ หัวข้อที่ 9 ครับ การใช้งานไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ อันนี้แปลความหมายแบบง่ายๆเลยก็คือการใช้งานอีเมลนั่นเอง เราจะต้องรู้จักวิธีการส่งอีเมล เราจะต้องรู้จักองค์ประกอบของการจะเขียนอีเมลหนึ่งฉบับแล้วส่งไปหาคนอื่นนะครับ to ต้องกรอกอะไร from ต้องกรอกอะไร แล้วมันก็จะมีสัญลักษณ์ที่เป็นการ Copy การส่งต้นฉบับ มีการแนบไฟล์อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ฉะนั้น ใครส่งอีเมลอยู่ประจำแล้วก็น่าจะคุ้นเคยนะครับ เพราะว่าข้อสอบก็อาจจะออกเป็นสัญลักษณ์มาให้เราก็ได้นะครับ ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ก็คืออีเมลนะครับ เป็นไปรษณีย์แต่ไม่ได้ส่งโดยบุรุษไปรษณีย์ เป็นการส่งผ่านระบบคอมพิวเตอร์ระบบอินเทอร์เน็ต ก็เลยเรียกว่าไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าอีเมลนะครับ การใช้งานปฏิทิน ปฏิทินสำคัญยังไง นะครับ ถ้าใครเป็นสมัครใช้ของ Google หรือ Gmail เนี่ย มันก็จะมีบริการ Google Calendar พวกนี้นะครับ ก็เอาไว้ใช้ในการนัดหมาย ในการบันทึกกิจกรรมต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เพื่อช่วยจดจำแล้วก็เตือนเราว่าอีก 2 วันจะมีกิจกรรมตรงนี้นะ หรือวันนี้เรามีกิจกรรมอะไรที่ต้องทำบ้างนะครับ ก็เป็นเสมือนเครื่องมือนัดหมายนะครับ ถ้าเป็นปกติเราก็จะจดใส่ปฏิทินของเราใช่ไหมแต่อันนี้เราไปใช้งานผ่าน ระบบออนไลน์ก็ได้ หรือใครจะดาวน์โหลด ตัวแอปที่เกี่ยวกับปฏิทินมาไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ก็ได้ หรือถ้าในมือถือ ก็ได้เหมือนกัน นะครับ แล้วก็ทุก โทรศัพท์มือถือทุกค่ายเนี่ยจะแถมตัวนี้มาให้นะครับ ก็คือพวก แอปเกี่ยวกับ calendar พวกนี้ครับ นัดหมายกัน ข้อ 11 ครับ การใช้งานสื่อสังคม สื่อสังคมออนไลน์นะครับ หรือว่าโซเชียลมีเดีย ไอ้พวกเนี้ยนะครับ เราใช้งานกันอยู่ประจำอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะ Facebook Instagram TikTok Twitter พวกนี้ครับเนี่ยที่เป็นสื่อที่คนเขาไปใช้งานเยอะๆ มันกลายเป็นสังคมใหญ่ๆ นั่นเลยครับเขาเรียกว่า สื่อสังคมออนไลน์ ของจีนก็มีของอื่นๆก็มีนะครับ ที่มันมีเยอะมากนะครับ แต่ที่เราใช้งานหลักๆ ก็คือ Facebook Instagram Twitter TikTok นะครับ นะคือ YouTube ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ คือถ้าจะให้คำนิยามของสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยมันกว้างนะครับ ถ้าจะเอาตามที่เราใช้งานบ่อยๆ มันก็เห็น choice มาเป็นตัวเลือกตอบก็น่าจะตอบได้อยู่แล้วนะครับ อันไหนไม่คุ้นก็ตัดออกไป แค่นั้นเองนะครับ 12 ครับ การใช้โปรแกรมในการสื่อสาร โปรแกรมที่ใช้ในการสื่อสารก็ยกตัวอย่างเช่นการแชทนะครับ การส่งข้อความหากันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพวก Facebook Instagram TikTok คือ แอปที่มันแบบเป็นสื่อสังคมน่ะ มันสามารถที่จะสื่อสารกันได้นะครับ ถ้าสมัยก่อนเนี่ย ถ้าเป็นแอปในการสื่อสารอย่างเดียวก็ยังจะเป็นพวก MSN อะไรเนาะนะครับจำชื่อไม่ได้ MSN หรือสื่อสาร ผ่าน โปรแกรมหรือแอปอื่นก็ได้ครับ Google Talk พวกนี้นะครับ โอ้มีเยอะสมัยก่อน แต่ว่ามันใช้เพื่อการสื่อสารอย่างเดียวนะครับ มันไม่ได้ใช้สำหรับการเป็นสื่อสังคมออนไลน์นะ คือถ้าจะสื่อสารกันผ่านระบบอินเทอร์เน็ตก็ต้องใช้โปรแกรมนั้น ซึ่ง MSN เนี่ยหรือ จำชื่อไม่ได้นะครับมันนานแล้ว พวกเนี้ยมันออกแบบมาเพื่อใช้ในการสื่อสารโดยเฉพาะ Skype สื่อสารได้เหมือนกันนะครับ BeeTalk ก็สื่อสารเหมือนกัน สมัยก่อนมันสื่อสารกันด้วยข้อความอย่างเดียว แต่ทุกวันเนี้ยมันพัฒนามาเรื่อยๆ จนมันสามารถสื่อสารกันแบบ เห็นหน้าเห็นตาเป็นแบบวิดีโอ หรือโทรเป็นเสียงได้แล้วนะครับ นี่คือความสามารถของ โปรแกรมเมอร์ทุกวันนี้ผลิตแอปพวกนี้ขึ้นมานะครับ ฉะนั้น อันไหนที่คิดว่ามันใช้ในการสื่อสารได้ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งในการที่จะเอาไปตอบคำถามนะครับ เขาจะต้องถามแน่นอน ดีไม่ดีก็ถามโลโก้ก็ได้นะครับ ใช้ ธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อันนี้น่าจะใส่หัวข้อมาเกินนะครับ ก็จะเป็นธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์ การกระทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำสัญญา การซื้อขายของการเติมเงินการโอนเงินต่างๆที่มันเป็นธุรกรรมของเราเนี่ยที่เราไปทำบนระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันผ่านกระบวนการของอินเทอร์เน็ตหรือในเว็บหรือในแอปต่างๆเขาเรียกว่าการทำธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาจะถามแบบไหนนะครับแต่ว่า แนวทางของเนื้อหาที่จะมาติวให้กับพวกเราก็จะเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แหละครับ คือมันเป็นการปฏิวัติบางสิ่งบางอย่างนะครับอย่างเช่นถ้าเราจะไปซื้อขายของกันในสมัยดั้งเดิมเนี่ยเราซื้อกันหน้าร้าน แต่ทุกวันนี้เราซื้อผ่าน Lazada ผ่าน Shopee อะไรพวกนี้ได้แล้วก็ถือว่าเป็นการทำธุรกรรมเหมือนกัน รวมถึงเวลาเราสั่งซื้อสินค้าก็ทำธุรกรรมเหมือนกัน และถ้า เว็บนั้นหรือ บริษัทที่เปิดให้ขายของออนไลน์ยังไม่มีการโอนเงินเข้าระบบของเขาเลย แต่ไปใช้การโอนเงินผ่านธนาคารผ่านแอปต่างๆก็จะเป็นธุรกรรมทางการเงินนะครับงั้นเรื่องของธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันขอบข่ายค่อนข้างจะกว้างนะครับแต่จะหา แนวทางการเอาไปตอบคำถามมาให้นะครับ การใช้บัญชีรายชื่อบุคคลอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการจัดเก็บข้อมูลของ ผู้ติดต่อนะครับก็เป็นในส่วนของ contact หรือรายชื่อผู้ติดต่อต่างๆเราจะจัดเก็บยังไง ถ้าเราเคยใช้ Gmail เนี่ยมันก็จะมีระบบจัดเก็บสมาชิกหรือเพื่อนของเราเอาไว้ ถ้าเป็นในส่วนของ Facebook มันก็จะมีเพื่อนนะครับหรือถ้าจะจัดเก็บเป็นกลุ่ม แบบนี้ก็ได้ไม่มีปัญหาฉะนั้นเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ในการ จัดเก็บบัญชีรายชื่อบุคคลเนี่ยมันก็มีอยู่หลากหลาย รวมถึงการจัดเก็บยังไง ระดับสิทธิ์ในการจัดเก็บการให้สิทธิ์เป็น VIP หรืออะไรพวกนี้ด้วยนะครับเรื่องราวก็จะประมาณนี้นะครับ หัวข้อที่15ครับภัยคุกคาม ก็จะเป็นเรื่องของ โอกาสที่เราจะเจอภัยคุกคามในรูปแบบต่างๆนะครับก็จะพูดถึง ประเภทของพวกคนที่มาคุกคามเรานะครับว่ามันมีกี่ประเภทมีไวรัสมีอะไรยังไงบ้างนะครับที่มาที่ไปมันเป็นยังไงลักษณะ การโจมตีเป็นยังไงนะครับ ก็จะเป็นพวกไวรัสโทรจันไวรัสสเปิร์มแวร์มัลแวร์อะไรต่างๆพวกนี้นะครับเราจะพูดถึงแนวทางการป้องกันภัยคุกคามนะครับถ้าในระดับของภัยคุกคามเนี่ยถ้ามองถึงระดับประเทศก็ มันก็มีกฎหมายมารองรับแล้วนะครับเป็นกฎหมายเกี่ยวกับพรบไซเบอร์พวกนี้ นะครับหรือ กฎหมายอื่นๆนะครับเดี๋ยวนี้กฎหมายเกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยของประเทศ ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตมันออกมาเยอะนะครับฉะนั้นถ้าใครไม่ได้ติดตามก็จะงงๆนะครับ นะ ข้อ16ครับการป้องกันมัลแวร์นะครับมัลแวร์ตรงนี้ก็หมายถึงพวกไวรัสนั่นแหละครับเราจะมีวิธีการป้องกันยังไง นะครับ ถ้าป้องกันในเครื่องคอมพิวเตอร์จะต้องติดตั้งโปรแกรมป้องกัน ถ้าในโทรศัพท์มือถือก็ต้องลงแอปที่มันเป็นตัวแอนตี้ไวรัสป้องกัน ถ้าใช้งานบนระบบอินเทอร์เน็ตก็จะมีระบบรักษาความปลอดภัยหรือโปรแกรมป้องกันต่างๆนะครับ นะอันนี้เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับ หัวข้อ17ครับการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัย จริงๆเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยแทบไม่ต้องสอนทุกคนนะครับทุกคนใช้เป็นอยู่แล้วแต่มันมีคำถามอยู่ว่าจะใช้ยังไงให้ปลอดภัยนะครับ เราในฐานะผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราเคยรู้มาก่อนไหมว่า ถ้าจะใช้งานอินเทอร์เน็ตยังไงให้ปลอดภัยเนี่ย มันจะต้องมีวิธีการมันต้องมีเทคนิคมันจะต้องมีหลักคิดยังไงบ้างเราเคยรู้มาก่อนไหม บางคนไม่เคยรู้เลยครับใช้อย่างเดียวนะครับ ใช้อย่างเดียว อาจจะกลายเป็นเหยื่อของคนนั้นก็ได้นะครับอย่างเช่นเขาส่งลิงก์มาให้กดมั่วๆก็ไปกดปั๊บก็โดนไวรัสเข้าแบบนี้ครับ หรือการใช้ อินเทอร์เน็ต ที่มันผิดกฎหมายก็มีนะครับแต่ในหัวข้อ17จะเป็นเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัยก็ รู้ข้อมูลก่อนไปใช้งานอินเทอร์เน็ตงั้นเวลาที่เราไปตอบคำถามเนี่ยคำถามมันก็จะถามว่า เรามี วิธีการใช้งานอินเทอร์เน็ตอย่างไรถึงจะปลอดภัยนะครับแล้วก็จะมีตัวเลือกตอบอาจจะเป็นวิเคราะห์หรือเป็นความจำก็ได้นะครับอันนี้ก็น่าจะไม่ยากนะ เพราะอันไหนที่ถูกต้องเราน่าจะรู้อยู่แล้วแต่อันไหนที่มันแปลกๆเนี่ยเราน่าจะแบบ พอจะตอบได้นะครับสุดท้ายครับการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างถูกต้อง นอกจากจะต้องรู้เรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัยแล้วเนี่ย เราก็ต้องรู้ด้วยว่า เราจะใช้อินเทอร์เน็ตยังไงให้มันถูกต้อง ให้มันถูกต้องตามกฎหมายให้มันถูกต้องตาม วัฒนธรรมธรรมเนียมประเพณีของสังคมที่เราอยู่นะครับ อย่างเช่นถ้าเราใช้อินเทอร์เน็ตกับเพื่อนเนี่ยมันก็จะเป็นการใช้อินเทอร์เน็ตอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ถ้าการใช้อินเทอร์เน็ต ที่มันมีคนหมู่มากนะครับต่างเพศต่างวัยเนี่ยเราก็ต้องใช้อินเทอร์เน็ตให้มันเหมาะสม เราต้องใช้คำพูดในการสนทนาในกลุ่มให้มันเหมาะสมให้มันถูกต้องให้มันรู้กาลเทศะ รวมถึงใช้อินเทอร์เน็ตในการสืบค้นข้อมูลที่ถูกต้องการใช้อินเทอร์เน็ตในเชิงที่มันสร้างสรรค์นะครับ ถ้ามันผิดกฎหมายก็จะมีเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตเผยแพร่ภาพ ลามกอนาจารพวกนี้นะครับ การใช้อินเทอร์เน็ตในการเผยแพร่เพื่อเชิญชวนให้กับ คนมาเล่นการพนัน การใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อโจมตี นะครับซึ่งถ้าใครทำ เขาเรียกว่า ทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในอินเทอร์เน็ตแล้วมันเกิดคดีความขึ้นมานะครับหรือว่ามีตำรวจไซเบอร์เขาคอยจับจ้องเราอยู่เนี่ยเราก็อาจจะโดนในส่วนของความผิดตามพระราชบัญญัติ ว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ2562นะครับ62หรือ60เนาะนะครับเดี๋ยวไปเอาเนื้อหามาให้นะครับพอดีตัวเลขในหัวมันเยอะนะครับ ก็จะโดนพวกนี้นะครับอย่างเช่น มันมี อินสตาแกรมของดารานะครับที่เขา โพสต์ข้อมูลส่วนตัวของเขานะครับแต่เราไปฝากร้านนะครับ ฝากร้านเนี่ย ดีไม่ดีเข้าข่ายผิดกฎหมายนะครับ นะไปอยู่ดีๆเขาโพสต์มาก็ไปฝากร้านมั่วนิ่มกันไปหมดนะครับ คือถ้าเขาไม่ยอมเนี่ยเขาสามารถที่จะแจ้งความหรือดำเนินคดีได้นะครับในฐานะที่ไปก่อกวนนะครับคือเขาโพสต์เรื่องนี้เขาต้องการจะให้คนชื่นชมแต่เราไปฝากร้านแบบนี้ครับก็ถือว่าผิดกฎหมายนะแต่ ดาราหรือเซเลบคนดังเนี่ยเขาบางทีเขายังใจดีนะเขาก็ตั้งเป็นคอมเมนต์แบบ โดยเฉพาะสำหรับให้คนที่อยากจะฝากร้านมาฝากโดยเฉพาะเลยนะครับถ้าแบบนี้ถือว่าไม่ผิดกฎหมายนะเพราะว่า คนที่เป็นดาราคนนั้นน่ะคือเขายอมให้เราแบบฝากร้านนะแต่คุณต้องฝาก ในคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นี้อีกทีหนึ่งนะอย่าไปฝากในคอมเมนต์ อื่นๆนะครับ หรือบางทีเนี่ยมีละชักชวนเราไปเล่นการพนันนะครับไม่ได้อยากเล่นเลยแต่ชักชวนเรานะครับพยายามจะล่อให้เราเป็นเหยื่อนะครับมีโปรโมชั่นตรงนู้นตรงนี้ รวมถึงการใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อเล่นการพนันด้วยนะครับ ใครที่แทงบอลออนไลน์ใครที่แทงหวยออนไลน์พวกนี้ถือว่าผิดหมดนะครับ เพราะมันไม่ถูกต้องตามกฎหมายของไทยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปรู้กันนะครับ นะฉะนั้น หัวข้อที่เราจะใช้ในการไปอ่านหนังสือหรือทบทวนความรู้ก่อนที่ครูจะติวให้อีกทีหนึ่งนะครับ หรือไม่รู้จะได้ติวหรือเปล่านะเพราะว่าเวลามันเหลือน้อยเหลือเกินนะครับ ก็จะมีทั้งหมด18หัวข้อนี้นะครับ ใช้ หนังสือพวกนี้อ่านก่อนก็ได้นะครับหรือว่าอ่านจากอินเทอร์เน็ตก่อนก็ได้นะครับ ครูให้ แนวทางในการไปอ่านหนังสือแล้วนะครับฉะนั้นถ้าใครอ่านแน่นแล้วเนี่ย ไม่ต้องติวก็ได้นะเพราะคุณมีความรู้อยู่แล้ว นะครับ แต่ถ้าใครยังแบบลังเลอยู่ยังไม่แม่นเลยก็ไปอ่านหนังสือรอก่อนนะครับส่วนเรื่องของการติวเดี๋ยวครูจะ พยายามไปเซตเนื้อหาที่มันพอดีกับการติวในระยะเวลาที่เหลือนะครับเพราะว่าจริงๆเนื้อหาพวกนี้มันเยอะมากนะครับต้องใช้เวลา 2-3 วันนะครับกว่าจะจบกว่าจะแน่น นะครับจากที่เคยติวมาเนี่ยจะใช้เวลาอย่างน้อยก็ประมาณ3สัปดาห์นะครับ แบ่ง part เลยนะครับว่าหัวข้อที่1ถึงหัวข้อที่6 1สัปดาห์เต็มๆเลยนะครับ นะก็จะพยายาม ทำให้เต็มที่แล้วกันนะครับช่วยเหลือเราก่อนที่เราจะเข้าห้องสอบนะครับ งั้นวันนี้มาเปิดรายละเอียดเบื้องต้นกับหัวข้อเหล่านี้ก่อนนะครับ นะ มีเวลาว่างก็อ่านทบทวนนิดหนึ่งนะครับการสอบ V-NET เป็นการทดสอบว่าเรามีความรู้ ในสิ่งที่เขาต้องการจะวัดเนี่ยอยู่ในระดับใดเมื่อเทียบกับคนทั้งประเทศ ที่มาสอบร่วมกันกับเรานะครับนั้นเรามีโอกาสได้สอบในครั้งนี้คือเป็นการสอบระดับประเทศนะครับ ถ้าคะแนนเราได้เยอะนะครับแสดงว่าเราก็มีความรู้ความสามารถพร้อม ที่จะออกไปสู่ โลกของอาชีพหรือการเรียนต่อในอนาคตนะครับ ก็พูดง่ายๆคือเราเป็นคนที่มีคุณภาพในระดับหนึ่ง ในสายอาชีวะนะครับ อย่าเอาไปเทียบกับฝั่งของ สายม.6 พวกนี้นะครับ อันนั้นเขาจะมีการสอบต่างหากที่เรียกว่า O-NET N-NET อะไรพวกนี้ครับ แต่เราคือ V–NET นะครับ รวมถึงถ้าเราสอบได้ผล คะแนนดีๆเนี่ยมันก็จะเป็นผลประโยชน์ให้กับของวิทยาลัยด้วยนะครับ ก็คือวิทยาลัยก็จะมีผลการประเมิน V–NET ที่อยู่ในระดับสูงนะครับ ฉะนั้น เอาใจช่วยทุกคนนะครับ นั้นก็เบื้องต้นไปศึกษาหาความรู้ด้วยตนเองก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาเจอกันในคลาสของการติวออนไลน์นะครับ หรือบางทีครูจะไปอัดคลิปมาให้ก่อน แล้วก็ ให้เราเข้ามาดูย้อนหลังก็ได้นะครับ แล้วก็ลองไปทำในส่วนของแบบทดสอบออนไลน์ที่ครูทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ทั้ง2ลิงก์นะครับ ทั้ง2ชุดนะว่าไอ้เรื่องที่ครูทดสอบเรานะเรารู้หรือเปล่า ถ้าใครตอบได้ เกือบหมดเนี่ยเกือบถูกหมดก็แสดงว่ามีความรู้พอสมควรนะครับ เพราะมันเป็นชุดความรู้ใหม่ๆที่ครูเตรียมไว้ให้ในแบบทดสอบเลยนะครับ บางเรื่องก็อาจจะไม่มีอยู่ในนี้นะครับ เป็นความรู้ใหม่อย่างเช่นเรื่องของคริปโตเคอเรนซีเทคโนโลยีบล็อกเชนพวกนี้ครับ หรือแอป ที่ให้บริการต่างๆนะครับนะ ดังนั้นถ้าใครมีคำถามก็คอมเมนต์ใต้คลิปเอาไว้นะครับ เดี๋ยวจะมาตอบคำถามให้กับพวกเรานะครับ แล้วเราจะเจอกันในคลาสติวออนไลน์นะครับ ถ้าไม่มี เหตุการณ์ประชุมอะไรก่อนนะครับ เราได้เจอกันแน่นอนนะครับ แต่ถ้า <laughs> มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นจริงๆ อย่างน้อยผมครูก็ได้มาให้ความรู้กับเราเบื้องต้นแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันในโอกาสต่อไปครับ สวัสดีครับ